เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Line Gundam War อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็กลับมาในรูปแบบใหม่ที่สนุกสนานแล้วก็นำฉากเก่าๆเนี่ยมาย้อนอีกเช่นเคย กับ 5 อันดับสายรอบด้านยอดนิยมผมก็จัดอันดับส่งท้ายเดือนกุมภาไปเลยนะ โอเค ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปชมคลิปกันดีกว่า ไป อันดับที่ 5 ผมนะ Freedom Gundam Meteor ผม Ultimate Super Limited นะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าหลังจากที่เราเปิดแล้วได้มาเนี่ย มันจะเริ่มต้นที่ 5 ดาวผม แล้วก็ไม่สามารถจะใช้พิมพ์เขียวได้นะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมนะ ก็จะเป็น Freedom Gundam เนี่ยที่สวม ชุดของเป็นเกาะของ Meteor ผมนะ ก็คือเกาะดาวตกนั่นเอง แล้วก็ไอ้เกาะเนี่ยในเกมเนี่ยมันสามารถจะใช้ห้ามไม่ตายครบจำนวนแล้วตัวของเกาะเนี่ยจะหายไป แล้วก็ทำให้ Freedom เนี่ยออกมาสู้กับผม ก็ถือว่าเป็น skill ที่แปลกใหม่แล้วก็เท่อย่างแน่นอนผมนะ อ่ะเรามาดู skill และท่าไม้ตายของ Freedom Gundam Meteor เวอร์ชัน Complete 21 กันดีกว่านะ เริ่มต้นที่ skill ที่ 1 ผมตั้งท่าต่อสู้นะ ก็เป็น buff ผมนะที่สามารถเพิ่มความว่องไวแล้วก็ super armor ให้กับพวกนั่นเอง แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์พิเศษอย่างหนึ่งก็คือสำหรับตัวผู้ใช้ผมนะ มันสามารถจะสร้างความต้านทานสภาวะใช้ skill ไม่ได้ แล้วก็ต้านทานสภาวะ energy แล้วก็ energy รั่วได้ผมถือว่าเป็นท่าที่ร้ายกาจเลยทีเดียว skill 2ผมนะ ตั้งท่าจู่โจมผมก็เป็น buff ผมนะที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีท่าลำแสง beam แล้วก็วัตถุผมมิหนำซ้ำท่านี้เนี่ยยังสามารถชาร์จ energy ได้นะ แต่ว่าจำกัดจำนวนครั้งครับผม skill ที่3ผมนะ 60เซนติเมตรผมนะอิโรนาเคสรูทผม anti-ship missile ผมนะ ก็เป็นท่าโจมตีแบบ missile ดาวตกนั่นเอง ซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถโจมตีแบบเฉียดได้นะ แล้วก็เป็นการโจมตีแบบหลายขั้นผม นอกจากนี้เอฟเฟกต์พิเศษของเขาก็คือสามารถลดพลังป้องกันของธาตุลำแสงและวัตถุของคู่ต่อสู้ได้นะ ถือว่าเป็น skill ที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว skill ที่4ผมนะ AX 200 ผมนะ Beam Sword นั่นเอง ก็เป็นการใช้ Beam Sword ของ Super Meteor ผมนะ ซึ่งการโจมตีนี้จะเป็นการโจมตีแบบเฉียดนะผม แล้วก็เป็นการโจมตีแบบ critical ผมมิหนำซ้ำท่านี้มีเอฟเฟกต์พิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถโจมตีทะลุลดความเสียหายนะ ก็คือเจาะเกราะนั่นเอง skill ท่าไม้ตายผมนะกระหน่ำยิงของผม ก็เป็นการโจมตีด้วยอาวุธทุกอย่างของ Freedom Meteor ผมนะ ซึ่งท่านี้จะเป็นการโจมตีผสานระหว่างธาตุวัตถุแล้วก็ธาตุลำแสงผม นอกจากนี้ยังมีเอฟเฟกต์ก็คือสามารถจะชะงักคู่ต่อสู้ได้นะ แล้วก็ท่านี้เนี่ยเป็นการโจมตีแบบเฉียดแล้วก็โจมตีหลายขั้นของผมมิหนำซ้ำมันยังสามารถไล่ซ้ำพวกที่มีป้องกันสภาวะผิดปกติได้ผมนะ แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษของท่านี้ก็คือ สามารถจะลดพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันของธาตุวัตถุและลำแสงของคู่ต่อสู้ได้นะผมถือว่าเป็นท่าที่สุดยอดเลยทีเดียว อ่ะเราดู skill และท่าไม้ตายของ Freedom Gundam เวอร์ชันแตกเกาะกันดีกว่านะ เริ่มต้นที่ skill ที่ผมตั้งท่าโจมตีนะ ก็เป็น buff ผมนะที่สามารถเพิ่มความว่องไวแล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีท่าลำแสงผมมิหนำซ้ำท่านี้นี่นอกจากจะเพิ่มลำแสงแล้วยังเพิ่มภาพวัตถุแล้วก็ critical damage แล้วก็เพิ่มอัตรา critical อีก 100%นะถือว่าเป็นท่าที่สุดยอดเลยทีเดียว skill ที่2ผมนะ Lachetta Beam Saber ผมก็เป็นการโจมตีด้วย Beam Saber ผมนะ ซึ่งท่านี้จะเป็นการโจมตีแบบกล้าตายนะ หมายความว่าไง หมายความว่าเราโจมตีไปแล้วเนี่ย เราจะได้รับบาดเจ็บด้วยผม และนอกจากนี้เนี่ยการโจมตีนี้จะเป็นการโจมตีแบบเฉดนะ skill ที่3นะ Lupus Beam Rifle ผมก็เป็นการโจมตีด้วย Beam Rifle แบบสุ่มนะ ซึ่งท่านี้จะเป็นการโจมตีแบบท่าลำแสงผม แล้วก็เป็นการโจมตีแบบกล้าตายนะ ก็คือตัวละครจะได้รับบาดเจ็บเช่นกัน แต่ว่าท่านี้จะเป็นการโจมตีแบบเฉดนะครับผม skill ท่าไม้ตายผมนะ Hitman Full Burst ผมก็เป็นการโจมตีด้วยอาวุธทุกอย่างของ Freedom Gundam ผม ซึ่งท่านี้จะเป็นการโจมตีผสานระหว่างท่าลำแสงแล้วก็ท่าวัตถุผม นอกจากนี้ยังมีเอฟเฟกต์ก็คือสามารถชะงักคู่ต่อสู้ได้นะ แล้วก็การโจมตีนี้จะเป็นการโจมตีแบบโดน 100%แล้วก็ critical แน่นอนผม ไม่หนำซ้ำท่านี้เนี่ยยังสามารถที่จะโจมตีทะลุความเสียหายแล้วก็เป็นการโจมตีแบบ Shade Burst ด้วยผมถือว่าเป็นท่าที่โหดร้ายเลยทีเดียว
戦わなきゃ守れないものもあるから。させるもんか。
อันดับที่ 4 ผมนะ Hi New Gundam Heavy Weapon System Type ผม ก็เป็นตัวละครที่หลายคนนิยมใช้ผมนะ เพราะว่าตัวละครแนวนี้นอกจากจะ boost damage ได้แล้วเนี่ยยังสามารถจะใช้ในการโจมตี Mobile Armor ได้นะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมนะก็จะเป็นรุ่นทดลองของ Hi New Gundam ผมในร่างที่สวม ชุดเกราะของ Heavy Weapon System นั่นเอง อ่ะเราดู skill และท่าไม้ตายของ Hi New Gundam Heavy Weapon System Type กันดีกว่านะ เริ่มต้นที่ skill ผม Barrier Fin Funnel นะก็เป็นการใช้ funnel เนี่ยกางไว้แล้วให้กับพรรคพวกของเราผม ซึ่งท่านี้เนี่ยนอกจากจะได้เกราะเบาแล้วเนี่ยยังสามารถเพิ่มความแม่นยำแล้วก็ป้องกันสภาวะผิดปกติให้กับทีมด้วยนะ ถือว่าเป็นท่าที่มีประโยชน์มากเลยทีเดียว skill ที่2ผมนะ Beam Saber ผมก็เป็นการโจมตีด้วย Beam Saber ผมนะ ซึ่งจะเป็นการโจมตีแบบกระหน่ำฟาดไปที่หน้าของศัตรูนั่นเอง ซึ่งท่านี้ผมนะสามารถจะลบพลังว่องไวที่ถูกลดผมนะ รวมถึงแม่นยำแล้วก็หลบหลีกด้วยเช่นกัน skill 3ผมนะ Shade Missile Launcher ผมก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็ปล่อย missile ตรงหน้าอกผมนะ ซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถจะลบพลังป้องกันธาตุลำแสง beam แล้วก็วัตถุของคู่ต่อสู้ได้นั่นเอง skill 4ผมนะ Hyper Mega Rifle ผมก็ตัวของไฮนิวเนี่ยจะใช้ปืน Hyper Mega Rifle เนี่ยโจมตีศัตรูผม ซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถจะลบพลังป้องกันธาตุลำแสง beam แล้วก็วัตถุได้นะ ถือว่าเป็นท่าที่ไม่เลวร้ายเลยทีเดียว <laughs> skill ท่าไม้ตายขั้นที่1ผมนะ New Hyper Bazooka ผม ก็จะเป็นการโจมตีด้วย Hyper Bazooka ผมนะ ซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถจะชะงักคู่ต่อสู้ได้ผมนะ ไม่หนำซ้ำ skill นี้จะเป็นการโจมตีแบบทะลวงความเสียหายนะ ก็คือเจาะเกราะเอง แล้วก็ยังสามารถจะไล่ซ้ำพวกลดพลังป้องกันความเสียหายจากธาตุลำแสง beam ผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยหากศัตรูเป็น Mobile Armor ผมนะ จะได้รับผลของท่านี้อย่างรุนแรงนั่นเอง skill ท่าไม้ตายขั้นที่ 2 ผมนะ Large Mega Particle Cannon and Hyper Mega Rifle ผมก็เป็นการโจมตีด้วยปืนไรเฟิลทั้งสองข้างของนิวไฮนิวกันดั้มผมนะ ซึ่งท่านี้ผมนะสามารถจะมอบพลังโจมตีสูงสุดของธาตุลำแสงแล้วก็วัตถุให้กับพวกที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุดนะผมถือว่าเป็นตัวละครที่โหดร้ายทีเดียวผมนะ เพราะว่ามันเป็นการ boost damage นั่นเอง
俺たちが世界に心の光を見せなけりゃならないんだ。パワーならこっちだって負けちゃいないはずだ。仕留めてみせる。ハイニューガンダムは伊達じゃない。
อันดับที่ 3 ผมนะ Super Fumina Axis Angel World ผม ก็เป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่แล้วก็มีบทบาทอย่างมากเลยผมนะ นอกจากนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้ยังสามารถจะ stun คู่ต่อสู้ได้ผมนะ แล้วก็ลบตัวตายตัวแทนได้แล้วก็ heal แล้วก็ชาร์จ energy กับทีมได้ ถือว่าเป็นตัวละครที่เริ่มจะขี้โกงเลยทีเดียว อ่ะเราดู skill และท่าไม้ตายของ Super Fumina Axis Angel World กันดีกว่านะ เริ่มต้นที่ skill ที่ผมตั้งท่าต่อสู้นะ ก็เป็น buff ผมนะที่สามารถเพิ่มความเสียหายลำแสง beam แล้วก็วัตถุให้กับพวกได้ผม นอกจากนี้เนี่ยสำหรับตัวของผู้ใช้ผมนะยังสามารถต้านทานสภาวะมึนงงได้นั่นเอง skill สองผมนะ Beam Saber ผมก็ตัวของซูเปอร์ฟูมินะเนี่ยจะกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ฟาดด้วย Beam Saber เป็นหนึ่งทีผมนะ ซึ่งท่านี้จะเป็นการโจมตีแบบเฉียดผม แล้วก็สามารถจะลบพลังป้องกันสภาวะค่าที่ถูกลดได้นะ ถือว่าเป็นท่าที่โหดร้ายเลยทีเดียว skill 3นะ Funnel Stick ก่อกวนผมนะ ก็ตัวของซูเปอร์ฟูมินะ Axis Angel World เนี่ยจะหันหน้ามามองคนดูหนึ่งรอบผมนะ แล้วก็ทำการใช้ skill คาถาของเขาเนี่ยปล่อยลำแสงไปผม ซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถจะลบตัวตายตัวแทนได้นะ แล้วก็ลบพลังป้องกันธาตุลำแสงวัตถุได้เช่นกัน skill ที่ 4 ผมนะ Funnel Stick ฟื้นฟูผม ก็เป็นการไล่คาถาลำแสง beam โอสเทสเทโซวากะใส่ตัวของพรรคพวกของเราผมนะ ซึ่งท่านี้สามารถจะฟื้นฟู HP แล้วก็ชาร์จ Energy ได้นั่นเอง skill ท่าไม้ตายผมนะ พลังแห่งมโนธรรมผม ก็เป็นการใช้ลำแสงหัวใจเนี่ยปล่อยไปโดนศัตรูผมนะ ซึ่งท่านี้สามารถจะลบเพิ่มค่าป้องกันลำแสง beam วัตถุ แล้วก็ก่อสภาวะมึนงงให้กับศัตรูนั่นเอง แต่ว่าเอฟเฟกต์พิเศษของท่านี้ก็คือสำหรับพรรคพวกของเราเนี่ยจะได้รับค่าฟื้นฟู HP แล้วก็ฟื้นฟู Energy ผมถือว่าเป็นท่าที่ใช้ได้เลยทีเดียว
二人はガンプラ。
อันดับที่ 2 ผมนะแพนทอมกันดั้มนั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ธรรมดา เพราะว่าจากการที่เขาเข้ามาเนี่ยอยู่ไม่ถึง 2 อาทิตย์ผมนะ ก็มีตัวแก้ซะแล้ว ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมนะก็ถือว่าจัดว่าเป็นตัวละครสายรุกที่ค่อนข้างใช้ได้ดีผมนะ แต่สำหรับสายรับเนี่ยก็ถือว่าเริ่มจะมีตัวกันแล้วก็ตัวแก้เยอะละ แล้วก็ตัวละครแพนทอมผมนะ ก็จะเป็น mobile suit รุ่นทดลองผมนะที่ใช้ในการเดินทางไปดาวพฤหัสนั่นเอง ซึ่งมันจะติดตั้งระบบขับเคลื่อนที่รุ่นใหม่ผมนะที่ชื่อว่า Minomaski Drive ผมก็ถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะ ไอ้ที่แสงสีชมพูน่ะน่าจะใช่แหละ อ่ะเราดู skill และท่าไม้ตายของแฮนทอมกันดั้มกันดีกว่านะ เริ่มต้นที่ skill หนึ่งผมไอฟิวนะจ๊ะเขาเป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็ฮ่าหนึ่งทีผมนะ ก็เป็นการเบ่งพลังนั่นเอง ซึ่งท่านี้ผมนะจะเพิ่มพลังป้องกันลำแสง beam แล้วก็ป้องกันความเสียหายจากลำแสง beam ครับผมก็ถือว่าเป็นท่าที่โหดร้ายนะ skill 2ผมนะแฮนทอมไลท์ผมก็ skill นี้ผมนะจะเป็นการเบ่งพลังบังไคไปหนึ่งทีผมนะทำให้ศัตรูเนี่ยสัมผัสได้ถึงพลังคอสโมนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ศัตรูสัมผัสถึงพลังคอสโมเนี่ยจะเกิดสภาวะก่อลุกไหม้ผมนะ แต่ว่าจะจำกัดจำนวนครั้งของผม นอกจากนี้เนี่ยเอฟเฟกต์พิเศษของท่านี้จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน อันดับแรกเนี่ยถ้าพวกของเราจะได้รับ critical damage แล้วก็เปอร์เซ็นต์ critical แบบ 100%ผม แต่สำหรับตัวของผู้ใช้เนี่ยจะได้รับการฟื้นฟู HP แล้วก็ Energy นั่นเอง ถือว่าเป็นท่าที่โหดร้ายเลยทีเดียว skill 3ผมนะ Butterfly Buster B ผม ก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็กระหน่ำยิงด้วย beam rifle ผม จากนั้นเนี่ยตัวของแฮนทอมเนี่ยจะใช้ดาบ beam saber เนี่ยฟันศัตรูไปหนึ่งทีนะ เป็นการซ้ำไง ซึ่งท่านี้จะเป็นการโจมตีแบบเฉดนะ แล้วก็พรรคพวกของเราเนี่ยจะได้รับความสามารถเนี่ยคือลบพลังลำแสงที่ถูกลดผมนะ ก็ถือว่าเป็นท่าที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว skill 4ผมนะ Flame Sword ผมก็ตัวของแฟนทอมกันดั้มเนี่ยจะกระโดดขึ้นไปบนฟ้าผมนะ แล้วก็ปลดปล่อยไมโนมัสกี้ไดผม ก็คือปลดปล่อยพลังคอสโมออกมานะก็ฟาดฟันด้วยเพลงดาบลำแสงนั่นเอง ซึ่งท่านี้ผมนะสามารถจะลดพลังป้องกันธาตุลำแสง beam แล้วก็ลดพลังค่าป้องกันธาตุลำแสง beam แล้วก็ลดความเสียหายจากธาตุลำแสง beam ผมนะ ก็ถือว่าเป็นท่าที่เกี่ยวกับลำแสง beam ทั้งหมดเลย skill ท่าไม้ตายผมนะมิลาเกตโอนิซิลูผมก็เป็นการแปลงร่างโดย Complete 21 ผมนะ แล้วก็พุ่งโจมตีเข้าไปอย่างตรงหน้าศัตรูผมนะ ซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบเฉดนะ แล้วก็สามารถจะชนะคู่ต่อสู้ได้ผม นอกจากนี้เนี่ยเอฟเฟกต์พิเศษของท่านี้จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันผมนะ อันดับแรกก็คือศัตรูที่โดนเนี่ยจะเกิดสภาวะลุกไหม้แล้วก็ก่อสภาวะมึนงงผมนะ แต่ว่าถ้าพวกของเราเนี่ยจะรับการโจมตีท่าลำแสงเพิ่มขึ้นนั่นเอง
これは俺の力じゃない。
โอเคผมนะในที่สุดแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของเรากันสักที เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหน เป็นตัวอะไร มันคือ <laughs> เอาจริงๆหลายคนน่าจะรู้แล้วผมนะ ก็คือ วิงกันดั้มสโนไวท์ผมนะเพอูเด้นั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ยังติด top ของสายรอบด้านอยู่เช่นเคยผมนะ เนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาแทบจะ เกือบจะ perfect ทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นการชาร์จ energy ให้กับตัวเองเข้าพวกบ้างแหละแล้วก็การโจมตีด้วยธาตุลำแสงบ้างแหละก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ร้ายกาจมากผม มันก็คือตัวของวิงกันดั้มผมนะที่สวมปีกพิเศษเอง ซึ่งไอปีกตัวนี้เนี่ยมันสามารถจะ ฝ่าชั้นบรรยากาศได้นะ ไม่รู้ว่ามันฝ่าได้ยังไงเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวละครตัวนี้ยังมีโหมดที่เรียกว่า โหมดเรียกว่าอาร์เธอร์เป็นโหมดโจมตีผมนะ และอีกโหมดก็คือโหมดป้องกันแบบโหมดรอนโดนั่นเองผม ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลยนะ อ่ะเราดู skill และท่าไม้ตายของวิงกันดั้มสโนไวท์เพอูเดกันดีกว่านะ เริ่มต้นที่ skill ที่หนึ่งผมสนับสนุนการต่อสู้นะ ก็เป็น buff ซูเปอร์ไซย่าเป็นหนึ่งทีผมนะทำให้พรรคพวกของเราเนี่ยได้รับเกราะเบาแล้วก็แม่นยำแล้วก็ต้านทานสภาวะใช้ skill ไม่ได้นั่นเอง skill 2นะ Beam Saber ผมก็เป็นการพุ่งตัวเข้าไปอย่างรวดเร็วผมนะแล้วก็ฟาดฟันเป็นศัตรูไป2ทีซึ่ง skill นี้ผมนะจะเป็น buff ให้ผมที่เพิ่มความว่องไวแล้วก็ชาร์จ energy นั่นเอง skill 3ผมนะ Buster Rifle ผมก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็ปล่อยพลัง Buster Rifle เนี่ยโจมตีศัตรูผมซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถจะลบเพิ่มป้องกันภาวะลดค่าพลังของผู้ต่อสู้ได้นะผมนะแล้วก็อย่างนึงคือการโจมตีนี้เนี่ยสามารถจะเพิ่ม energy ให้กับผู้ใช้นั่นเอง skill 4ผมนะไดซูไวผมก็เป็นการใช้ปืน Buster Rifle เล่มใหม่ผมนะโจมตีศัตรูเองซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็นการลดพลังโจมตีค่าลำแสงบีแล้วก็วัตถุผมนอกจากนี้เนี่ยตัวของผู้ใช้ยังสามารถจะชาร์จ energy ได้ด้วยนะ skill ท่าไม้ตายผมนะ Twin Buster Rifle and ไดซิเว Double ผมก็เป็นการโจมตีด้วยปืนลำแสงผมนะซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบทะลุความเสียหายแล้วก็เป็นการโจมตีแบบ critical อย่างแน่นอนแล้วก็อีกอย่างนึงคือมันสามารถจะชาร์จ energy ให้กับผู้ใช้ด้วยนะก็ถือว่าเป็นท่าที่โหดร้ายเลยทีเดียว skill ท่าไม้ตายขั้นที่2นะโจมตีรุนแรงต่อเนื่องผมก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็อยู่ในท่ามกลางของวงล้อมศัตรูผมนะแล้วก็ฟาดฟันด้วย Beam Saber นั่นเองซึ่งท่านี้จะเป็นการโจมตีแบบทะลุความเสียหายนะแล้วก็เป็นการโจมตีแบบ critical อย่างแน่นอนมิหนำซ้ำท่านี้เนี่ยยังสามารถจะชาร์จ energy ให้กับผู้ใช้ด้วยนั่นเองถือว่าเป็นท่าที่โหดร้ายเลยทีเดียว โอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับ 5 อันดับสายรอบด้านยอดนิยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2021 ผมก็หวังว่าแต่ละตัวที่ยกมาเนี่ยเพื่อนๆนี่จะมีการครบทุกคนนะผมนะแต่ว่าที่สำคัญก็คือมันยังมีอีกตัวละครนึงผมนะที่มันน่าสนใจมากก็คือตัวของ Superior Dragon นะผมก็เป็นตัวของ Superior Dragon ในยุคดั้งเดิมนะที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะแต่ว่าเขามีการปรับปรุง skill ทำให้มันดีขึ้นนั่นเองก็น่าเสียดายนะถ้าเราทำ top 10นะก็น่าจะติดมาอยู่ผมก็ไม่เป็นไรโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากนะยังไงก็ขอให้คุณเนี่ยสนุกกับการเล่นเกม Line Gundam War ผมวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ผมนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี